ถ้ามันมีมากที่มนุษย์เราเวลาหนึ่งหรือบางโอกาสหรือวัยหนึ่ง สมัยหนึ่งมันจะหลงไหลในสิ่งที่เป็นรูปมีรูปล้วนๆไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ ทีนี้คุณก็ไปแบ่งชั้นเอาเองให้มันได้สิบหกชั้น ทีนี้พวกอรูปาวจรก็หมายความว่าอย่ามีรูปมัน เป็นเรื่องเกียรตินะโดยเฉพาะไอ้ยกหูชูหางเนี่ยพวกอรูปาวจรแท้เลย เพราะพวกพรหมเขามีปัญหาเหลือแต่เรื่องอัตวาทุปาทาน ตัวกูของกูตัวกูของกู เพราะมันมันไอ้ตัวกูของกูนี่มันไม่มีอะไรมากเท่าเกียรติ เช่นว่าเรา อุตส่าห์พยายามมาก ในการงานหรือศิลปะชนิดใดชนิดหนึ่งในหน้าที่ เป็นเป็นศิลปินเขียนหรือว่า เป็นอะไรก็ตามหรือกระทั่งว่าเป็น engineer นี่เป็นต้น ค้นคว้าแต่เรื่องเทคนิคต่างๆพวกเหล่านี้สบายใจเมื่อรู้สึกว่ารู้ มันไม่มันไม่สบายใจเมื่อจะไปรับจ้างเอาเงินเอาอะไรมากมากนะ เมื่อค้นพบและรู้หรือว่ารู้รู้เพียงแต่รู้สึกว่ากูชำนาญหรือกูเก่งนะพอ ไม่ต้องการเงินไม่ต้องการวัตถุอะไร ถ้ามันต้องการเพียงแต่เกียรติเพื่อตัวกูของกูอย่างนี้ก็มันก็เป็น พวกอรูปาวจรนะ คือเอาสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเป็นหลักกัน แล้วมาทำความพอใจ หรือทำความยึดมั่นถือมั่นให้อย่างสูงสุดลึกซึ้งเหนียวแน่นที่สุดมันก็ก็พอแล้วความหมายมันเท่ากัน แล้วทุกคนก็กำลังพยายามอยู่ไม่ใช่ ทุกคนเนี่ยผมผมคงกล้าพูดว่าพยายามอยู่ที่จะให้มันเก่งนะ ใครบ้างที่นั่งที่ไม่ต้องการเก่ง รู้จะไม่มี กระบะมากบ้าน้อย มันต้องการจะเก่งนะเนี่ยไอ้ความได้เก่งเนี่ยคือรสอร่อย ประเภทอรูปาวจร ไม่ต้องการเงินไม่ต้องการของไม่ต้องการให้ใครชมทำไมบางที ไม่ต้องการให้ใครรู้นะเพียงแต่ว่าค้นพบได้ก็ สบายใจ แต่ถึงว่าต้องการให้ใครชมก็เถอะมันก็ยังไม่มีรูปเนี่ย มันยังเป็นอรูปาวจร ทีนี้มันก็สูงต่ำกว่ากันในระดับ สี่ชั้นพอจะแจกออกไปได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องในทางศาสนาทางลัทธิทางศาสนาเขาใช้ อากาสานัญจายตนะเอาไว้อากาศ เป็น สำหรับ ให้จิตเพ่งเอาวิญญาณให้จิตเพ่งเอาความไม่มีอะไรให้จิตเพ่ง เอาการรู้สึกที่ไม่ได้เป็นเป็นหรือตายนี่เป็นจิตเพ่ง อรูป อรูปฌานสี่ มันก็ล้วนแต่ความไม่สบายใจเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีรูป ความสบายใจสูงสุดที่เกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีรูป โดยกันนะ เอาละไอเราเราอันนี้บางวันเกิดว่าขึ้นมานั่งปล่อยจิต ว่างเฉยๆก็สบายใจก็เป็นอย่างนี้ได้ เป็นอย่างอรูปาวจรนี้ได้เป็น อากินจัญญายตนะได้ แล้วคำว่าอากินจัญญายตนะเนี่ยอยากจะบอกให้รู้นะบางทีเป็นชื่อนิพพานที่ถูกต้องก็มี ไอ้ชื่อนี้มันยืมกันได้ อากินจัญญายตนะความไม่มีอะไรนี่ ที่เป็นโลกิยะก็เป็นในพวกอรูปฌานที่สาม บางทีชื่อนี้เอามาใช้เป็นชื่อนิพพานแท้จริง ถ้าคุณอ่านหนังสือบาลีไม่ค่อยไม่ไม่ได้ผมผมผมเคยพบในอรรถกถาในพระไตรปิฎกเองมัน เนี่ยคนไม่รู้ไม่ไม่รู้แล้วหลงตายเลยเข้าใจผิดหลงตายว่าหนังสือผิดไปแก้ของเขาอะไรของเขาได้ หรือถ้าเรานั่งชมท้องฟ้าที่เวิ้งว่างและสบายใจที่สุดนี่จะเป็นอะไรคิดดู มันจะลงข้อในพวกนี้ ไม่ใช่ก้อนเมฆหรือไม่ใช่อะไรนะคือความว่างเวิ้งว่างท้องฟ้าหรือว่า มันแล้วแต่ว่าอะไรที่มันไม่มีรูป ก็แล้วกัน ถ้ามันทำให้เกิดความ พอใจยึดมั่นถือมั่น ในความพอใจนั้นได้ก็เป็นพวกสังสารวัฏนี่ ท่านในคนคนเดียว ในชาติหนึ่งหรือในวันหนึ่งก็ มันอาจจะเป็นได้ครบ ในสามสิบเอ็ดภูมิ อย่างนี้พวกอภิธรรมเขาไม่ยอมหรอกเขาว่าผมโกหกมาหลอกลวงพูดเอาเอง เขาเข้าใจไม่ได้ เขาต้องว่าอย่างนั้น เพราะเขาเอาไว้คนละภพคนละชาติ ข้าวลงแล้วข้าวลงอีกจึงจะได้สักชั้นหนึ่งสักภูมิหนึ่งเอง ก็ตายไปเกิดในพรหมโลกไปเกิดในชั้นอื่น มันพูดแต่อย่างนั้นมันต้องหลังจากตายแล้วข้าวลงแล้วข้าวลงอีก ที่เราพูดว่า ในวันเดียวนี่มีครบได้ คำว่าชาติของเราหมายถึงการเปลี่ยนจิตใจ การเกิดใหม่ของจิตใจครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ตัวกูของกูอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไรอย่างนี้ขึ้นมาครั้งหนึ่งเรียกชาติหนึ่ง แล้ววันหนึ่งมีได้หลายหลายร้อยหลายหลาย สิบชาติแล้วก็ต่างแตกต่างกันได้จนถึงว่าบางคนนะไม่ใช่ทุกคนอาจจะเก่งถึงสามสิบเอ็ดภูมิได้เลย ถ้ามันเป็นคนที่มีใจคอเป็นนี่เป็นนักศึกษาบ้าง มันเปลี่ยนจิตใจมาได้แปลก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 กันเกินสามสิบเอ็ดภูมิก็ยังได้ มันก็เกินสามสิบเอ็ดชนิดก็ยังได้ ถ้าอะไรไม่ไม่ดีบังคับผมนั่งดูปลาได้วันละหกชั่วโมงไปลุกเลยก็ได้ นั่งดูปลาอยู่ที่นี่ ไม่ต้องลุกไปไหนเลยก็ได้ คือมันถูกกัน อะไรก็ไม่รู้ เพราะมันอยากเข้าใจเลยว่าจิตนี่มันจะไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนขนาดหนักเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างไม่เหมือนกันเลย มันเปลี่ยนได้ เออแล้วมันมีอีกอย่างนะที่ว่า แม้เป็นพระอริยเจ้านะเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย มันก็ไม่พ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าไม่ได้ เอ่อ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ นั้นพระอริยบุคคลประเภทอนาคามีจึงอยู่ในฌานอยู่ในฌานในสมาบัติอย่างพวกฤาษีมุนีอย่างเดียวกัน รูปฌานหรือ ชนิดใดชนิดหนึ่งเหมือนกัน เขาไม่รู้จะทำอะไรในบางครั้ง จึงหันมาสบายใจพักผ่อนฆ่าเวลาอยู่ในสิ่งเหล่านี้ เพียงแต่ว่าจิตไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เหมือนกับปุถุชนซึ่งพออร่อยเขาแล้วมันยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้อร่อยในฌาน นั่นตอนนี้พระอริยบุคคล ไม่รู้จะฆ่าเวลาด้วยเรื่องอะไรถ้าก็มาเข้าฌาน เล่นอย่างนี้มันก็ต่างกัน มันมันเป็นเพียงพักผ่อนและฆ่าเวลา สมมติว่าพระอรหันต์จะเดินดูดอกไม้เล่นอย่างนี้ก็ทำได้ เวลามันก็หมดไปแล้ว แล้วมันก็ทำได้ด้วยความเพลิดเพลิน แต่มันเป็นความเพลิดเพลินชนิดอื่นคือไม่คือไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้การฆ่าเวลาล่วงไปนั่นเอาเป็นไม่ได้ มันต้องเอาที่จิตใจที่ที่ที่ตกเป็นทาสของสิ่งนั้นหรือไม่คือยึดมั่นถือมั่นหรือ เนี่ยมันจะต้องอธิบายกันมากกว่านี้แต่ว่า เท่านี้ก็พอจะเข้าใจได้ ว่าสังสารวัฏ ซึ่งพวกอภิธรรมเขา เขาคืนแยกออกไปถึงสามสิบเอ็ดชนิดนั่นนะ เราก็มีได้ ในคนหนึ่งในวันหนึ่ง เมื่อใดไม่เป็นสังสารวัฏเมื่อนั้นก็เป็นนิพพาน นี่บอกให้รู้นะอย่าอย่าเอาอย่างนี้ไปตอบตอบไล่นะไม่มันมันตกหมดเลย เขาไม่เอาหรอก ในสนามหลวงสนามไหนทางเขาไม่เอาไอ้คำพูดอย่างนี้หลักเกณฑ์อย่างนี้ แต่นี่ผมบอกให้รู้ว่ามันเป็นความจริงอย่างนี้ มันคนละชนิด มันคล้ายๆจะขยายไอ้ความ ทั้งที่แรกมา สังสารวัฏและนิพพานมีได้ในคนในในในนามในนามรูป ของคนคนหนึ่งวันหนึ่ง ได้สลับกันไป มีตัวกูของกูเมื่อไรเป็นสังสารวัฏชนิดใดชนิดหนึ่งเมื่อนั้นในสามสิบเอ็ดชนิด ไม่มีตัวกูของกูคือมันว่างอยู่ มันก็เป็นนิพพานชนิด ชิมลองชนิดชั่วคราวชนิด ทันตาเห็นเมื่อนั้น เอาละสมมติว่าเรา นั่งสบายใจครึ้มใจเพราะรู้อะไรใหม่หรือคิดอะไรใหม่หรือทำอะไรใหม่สำเร็จได้อย่างนึงนะ เมื่อนั้นมันก็เป็นสังสารวัฏนะ คือชนิดรูปาวจรรูปาวจรนะครับ แต่พอหลังจากนั้นมันเบื่อเข้ามันขี้เกียจเข้า มันก็ต้องหยุด หยุดหยุดสบายใจหยุดครึ้มใจหยุดสบายใจหยุดอร่อย มันเสียงสุยกลับมากอไผ่ อันนั้นมันก็จะมาเป็นความพักผ่อนเป็นนิพพาน เป็นความหยุดหรือความดับชั่วขณะ แบบเทระททังคนิพพาน ทิฏฐธรรมิกะทิฏฐธรรมนิพพาน ก็เรียกหลายชื่อนิพพาน เป็นเองนะ ก็เรียกว่านิพพาน เพราะรสชาติมันก็เหมือนกับนิพพานจริงนิพพานเท้า คือว่ามันไม่มีอะไรในทางดีใจและเสียใจหรืออร่อยหรือไม่อร่อยมันเป็นความหยุด แต่มันอาจจะมีน้อยเต็มที